ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว YouTube นะครับที่ ติดตาม YouTube ช่องสอสมาน สมานซาวด์ แชลแนลนะครับ วันนี้ มา บุก โกดัง เฮ็ดตู้ลำโพงของ ช่างปาล์มชวนชมออดิโอนะครับ จักเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุ ครับมาลักเบิ่งนะครับ โอ้คือสิออเดอร์คือสิหลาย เครื่องตัด มาตรฐาน จักเจ้าของเพิ่นไปทางใดบุ อืม แต่พัดเพิ่นมีเครื่องตัวนี้ยังบ่ทันเข้ามาจักเทื่อ นะครับเพิ่นอยู่ทางหลังพู้นหม้องเพิ่นประกอบตู้ อันนี้หม้อง หม้องตัด เครื่อง ซี เอ็ม ซี อืม เจ้าของว่าท่านออกมาอยู่ ไปเบิ่งหม้องเพิ่นประกอบตู้ ตู้นี้เขาสั่งหลายอยู่เลยเนาะ อันนี้พวกนี้แกะออกบ่คือจั่งใด คือจั่งใดเฮ็ดผิดเฮ็ด อืม เศษตู้เศษไม้ มีบ่อตกปลาอีก อืม เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ ลักมาเบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย บ่ได้สอบถามอีหยังซ้ำดอก โอ้ หลายแบบหลายอย่าง ประกอบอยู่นี่ยิงอยู่นี่ พ่นสี อยู่นี่พร้อม ตู้จัก สูตรได้ด้วย บอกว่าถือก็รถ ต้องสามถามสร้างให้หก พ่นสีแล้ว ผมว่าเพิ่นสิส่งแบบ ตู้เปล่า พร้อมติดอุปกรณ์หรือบ่คือติดดอกพร้อมก็บ่ฮู้ อืม เฮ็ดอยู่ข้างๆป่าอ้อย พี่น้อง บ้านตุ่มหวาน ตำบลบุโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ช่างปาล์ม ชวนชมออดิโอ ลักมาเบิ่งก่อนเจ้าของเจ้าของบ่ทันมาอยู่สามโมงกว่าแล้วเก้าโมงกว่าแล้ว ครับสัตว์ก็ชุดคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าถ้ามีหยังดีๆเดี๋ยวจะ มีแปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะ มาลง อีกนะครับขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามนะครับกดเบิ่ง นะครับขอบคุณครับ